โอ้ ระโงกดอกนี่ไหมครับ เบิ่ง ว้า ดอกบักใหญ่เลยครับ ครับ พ้อเห็ดระโงกไข่หนึ่งครับ นี่ไข่หนึ่งครับ น้อยๆ นี่ บ่เอาดอก มันน้อยโพด ปกไว้เนาะ ครับ ไข่แรกแหกหมานสำหรับเช้านี้ครับผม เห็ดระโงกครับ บานงามอยู่ครับ ระโงกเหลืองครับ ระโงกเหลืองนี่ดอกน้อยกว่าระโงกขาวเด้อครับนะ นี่ระโงกเหลืองครับ นี่ก็แจ้งแล้วล่ะครับ พอดีมาพ้อเห็ดระโงกก่อน <laughs> โอ้ย เห็ดระโงก ไข่บักใหญ่เลยครับ มีอีกสองจูม โอ้ มดกินก่อน มดกินครับ งามอยู่ ไข่น้อยครับ บ่เอาครับ ปกไว้ก่อน เอาไข่ใหญ่ๆก่อนเนาะเนี่ย ระโงกสองบานงะๆครับ สองบาน อยู่พี้ครับ จุ่มอยู่พี้ ไข่น้อยๆบ่เอาดอกครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอยู่เทิงโคกคือเก่าละครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าละครับนี่ มื้อเช้านี่เฮาเก็บขึ้นมาครับ ก็ได้เป็นเห็ดระโงกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งนกยูงครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ครับ หมายของเฮาก็ยังเป็นเขาบังเหย จังหวัดชัยภูมิคือเก่าแหละเนาะครับเนาะ บ้านลูกจ้างอิสระก็อยู่อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิแหละครับ สอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆ ก็บอกกันไปเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ เอาละครับ มื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังก็มาลุ้นนำกันละครับมื้อนี้ หลังจากที่มื้อวานเนี่ยเฮาก็หมานเห็ดระโงกไปหลายเติบแล้วครับ มื้อวานเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นเงียบๆบุครับ <laughs> หาขึ้นมาก็เดี๋ยวครับ หาย่างขึ้นมาหั้นก็หัวก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ยังบ่หลายปานใด ก็จั่งมาลุ้นนำกันนะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะ บุญละครับ ย่างเข้าไปเรื่อยๆ จุดหมายปลายทางเฮาก็อยู่ทางในพุ้นละครับ ไปครับ ลุ้นนำกันบัดเนี่ย พอแล้วครับ หมู่เห็ดระโงกเหลืองครับ โอ้ หมู่นี่ค่อนข้างที่ใหญ่อยู่ครับจ้ะ <laughs> โอ้ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วครับ ไข่บ่ใหญ่ครับ ไข่เห็ดระโงกเหลืองมันมีไข่น้อยๆ นะครับ อีก ไข่น้อยๆนี่บ่เอาดอกครับ เอาแต่ไข่ใหญ่ๆนี่เนาะ น้อยๆนี่ปกไว้ก่อนครับ บ่เอา มื้อหน้าคันได้มาจั่งเอาเนาะ โอ้ ระโงกดอกนี่ไหมครับ เบิ่ง ว้า ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกนี่ไหมครับ ใหญ่ขนาดเลย ดอกเดียวนี่ กะต่าเอียงเลย ระโงกเหลืองครับ ดอกหนึ่ง ผึ้งเหลืองครับ ดอกบักใหญ่งามเลยครับ สองดอก เห็ดผึ้งไข่ครับ ยังงามเลยครับเนี่ย ใสแจ๋วขาวจั๊วะ <laughs> นี่ครับ เบิ่งอีกสองดอก พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่งครับ ผึ้งเหลืองครับ ฮังหมู ฮังหมูป่าครับ นี่แหละครับ ฮังหมูป่า มีลูกบ่ แล่นโคโลดออกนี่ซะล่ะ นี่แหละครับ หม่องหมูป่ามันสิออกลูก มันเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ ทางเข้าทางนี้อยู่ ดู เบิ่งฮังมันครับ โอ้ เฮ็ดดีขนาดเด้อครับ เบิ่ง อยากให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ็ดดีขนาด พอครับ เบิ่ง ฮังหมูป่า ครับ เห็นบ่ นี่แหละครับ คือฮังหมูป่า นี่ครับ หม่องหมูป่าสิออกลูก นะครับ นี่ละ เป็นฮังหมูเด้อครับ ท่านที่บ่เคยเห็นก็เบิ่งไว้ครับ นี่ละฮังหมูป่า นะครับ เขาจะเฮ็ดทางประมาณนี้ เวลานั้น เขาก็สินอนในนี่แหละครับเนี่ย พ้อฮังหมูป่าเสย <laughs> นะครับ ฮังหมู ฮะ ดีแต่เฮาบ่มาพ้อตอนนอนอยู่ตัวนี้เนาะครับเนาะ มึง เบิ่งไข่เห็ดระโงกใหญ่ครับบัดเนี่ย ไข่น้อยก็มีครับ โอ้ สี่ห้าไข่ โอ้ พี้ไข่หนึ่งเนาะ ไข่น้อยครับ เอาไว้ก่อน ไข่น้อยบ่เอา นี่น้อยๆ ครับ บ่เอาไว้ นี่ระโงกขาวนะครับมา ระโงกบานนี่ครับพ่อ มีจุ่มอยู่ เอาจุ่มก่อน ผึ้งนกยูงครับ อ๋อ มันอยู่นำกันกับเห็ดผึ้งไข่อีก นี่ครับ ไข่อีกสองดอก สองดอกนี่ยังน้อยๆอยู่ครับ บ่เอาดอกมันน้อยโพด ปกไว้ก่อน มื้ออื่นจั่งมาว่ากัน มีไข่เดียวเทอเลอร์อยู่ โอ้ย ระโงกเหลืองน้อย โอ้ย เป็นตาลิโตนซาดแท้ ผึ้งแดง โอ้ งามครับดอกน่ะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ สำหรับการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หมานก็เป็นเห็ดระโงกนะครับ เป็นเห็ดระโงกจูมนะครับ เห็ดระโงกจูมงามๆ มีทั้งระโงกขาวระโงกเหลืองล่ะครับเนี่ย แต่ว่าก็เห็ดระโงกรอบใหม่เนี่ยครับ นี่ก็ออกอยู่ แต่ว่าก็ออกเป็นแบบห่างๆอะครับ ออกบ่ถี่ ออกบ่หลายคือชุดหว่างหั้นครับ เฮาก็เก็บมาสองมื้อแล้ว ก็ถือว่าพอได้เก็บได้เล็มไปอยู่ครับ สำหรับเห็ดระโงกก็ได้ สำหรับมื้อนี้เฮาก็หมานก็เป็นเห็ดผึ้งเหลืองแน่ เห็ดระโงกแน่เนาะครับเนาะ เห็ดผึ้งนกยูงแน่นิดหน่อยล่ะครับ แต่ส่วนมากก็เป็นเห็ดระโงกล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกการรับชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ